สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยน้องอันพารวย กับแม่คำพันธ์นะครับ ผมไม่ได้ไปนำนะครับ เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ เลขหางเดียวนะครับ เป็นเลขพระนะครับ เพิ่นให้มาเพื่อสร้างวัดนะครับ ที่ได้จังได้ก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้จะได้ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ของแม่คำพันธ์นะคะเพิ่นอยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ เลขหางเดียวนะคะบ่ได้กลับ เป็นสะพานบุญให้ทางวัดเพิ่นจะสร้างนะคะ จะเป็นตัวใดจะเข้าไปชมน้ำกันนะคะ แม่ยังเกาะแม่คำพันธ์เป็นคนบ้านนี้บ่คะ
ได้ว่า แม่คำพันธ์ คนบ้านน้อยนางนวลแม่มาเอาหญ้า พอดี
แม่เลี้ยงงัว
เลี้ยงวัว
อืม
เลี้ยงวัวกับควาย
หลายคักติแม่
11 ตัว
แม่ไปอยู่ไสคอกมันน่ะ
บางทีเฮ็ดคอกทำฟาร์มหมดละ
บัดนี้ย่าแม่ไปนอนไสอ่ะ
อยู่หน้าเลยล่ะเอาพวกออกไปหน้าเลย ค่อยก็เป็นดองกันกับเขา
จ้าจ้า วันนี้คือได้ยินข่าวว่าแม่อันฝันที่อยากเอามาแบ่งปันลูกนี่เป็นแนวทางฝันเองหรือจังไดแม่
แม่ อันนี้นั่นแม่เอามาจากน้ำผัก
พระ
แม่
พระให้มาเพิ่นให้เว้าบ่แม่
เพิ่นก็ให้เพิ่นบ่ให้อำเพิ่นให้เว้าให้ปันเอาเลยเผยแพร่ให้
เพิ่นสร้างหยังแม่ได้หนูถามก่อน
ญาติโยม เดี๋ยวนี้เพิ่นสิขอดซิมแม่วันที่15เนี่ย
หมายความว่าจังได
วันที่15เพิ่นสิขอดซิมบ้านน้อยน้องนวลเนี่ย เอาบุญขอดซิมไหม ขอดซิมกับบุญกฐินพ่อแม่15ไปฮอด19แม่มาเด้อ
อืม
บอก
ก็เลยออกมือหนึง
แล้ว วันที่15แล้วก็ฮอด19เขาเจ้าสิบวชชีพราหมณ์แต่วันที่15
อืม
เดี๋ยว จังว่า
เพิ่นให้มาแต่มื้อใดแม่เลข
เพิ่นให้มาเด้หอยคนเมื่อวานนี่ติฮะ
ให้หมู่บ้าน
เมื่อวานนี่ละบัดนี้เอาไปแล้ว ฝันดีดีฝันว่าได้กินแต่เขา ฝันดี ผู้ซื้อลอตเตอรี่เราก็2 ใบเราก็มี
ไปนำกันจักคนค่ะแม่ออก
บอกเพื่อนแม่บ่ใครได้ไปน้ำเข้าเจ้าแม่เทศแต่อยู่กับวัดบัดนี้เข้าเจ้าไปเข้าเจ้าได้มาแม่เข้าเจ้าเลยบอกแม่ฟัง
อืม
บัดนี้เข้าเจ้าได้มาผู้ออกมานั่นเข้าเจ้าไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เรียกว่าฝันดีเดี๋ยวนี้
อืม
นี่ล่ะเว้าง่ายๆเว้าให้กันฟัง
จ้ะ
คามัน
คือมันเป็นยังบุญจะได้เฮ็ดได้สร้างมัน
เป็นจังบุญเฮาได้สร้างน้ำเพิ่น
อืม
อันใดก็สาธุได้มาสร้างบุญขอศีลน้ำเพิ่นเนี่ยใกล้กันดอกแต่ว่าแม่ลงอยู่เดี๋ยวนี้แต่ ลูกนิมิตนั่น10,000สร้างศาลานั่นก็10,000เป็น20,000แล้ว สร้างศาลาออกไปแล้ว10,000
จ้า
หมื่นที่สองนี่ก็เมื่อวันที่15นี่แม่สิไปใจ
ว่าน้อยตัวหนึงแล้วตอนนั้น20,000
บ่ได้แม่บ่ได้ว่าแม่มาสั่งมาไปประจำ
จ้า
แม่นบ่ได้
ถามเลขที่บัดนี้แม่เพิ่นให้ตัวใดให้แม่เอามาปล่อยให้
มาถามเด็ก เอาไปเลขดิ
จ้า
55เอา
เอา
ว่าเลย
เอาคือง่ายแท้
ไอ้
บ่ได้กลับเด้นี่
โอ้ ยสำบายคือยังสาธุเขาแม่
กลับตะบนตะลางทันแล้ว
อ๋อเท่านั้นล่ะ โอ้แม่นว่าจ้ะ
ฮ่าฮ่า
แม่บอกฮ่าฮ่า
ชื่อแม่คำพัน
นั่นล่ะ
คำพันหรือลำพัน
คำพันล่ะ
อ๋อคำ
คำ
พัน อันเพิ่นบอกบ่ว่าให้ซื้อบนหรือซื้อล่างแม่
อัน บ่ได้บอกมีแต่ว่าเอาเลยหาหาเพิ่นก็ว่าจังซี่
พระองค์นี้เพิ่นเคยให้ถือบ่
เอามันเข้าอยู่ดิ
เขาตั้งงวดได้แม่
มันเข้าดูอยู่ดิแต่ว่าคันเพิ่นเขาเจ้าสร้างศาลาจังซี่มันเคยเข้าดิ มันเคยเข้า
เป็นเลขพระบ่แม่นเลขแม่ฝันเอง
บ
เป็นเลขพระเลขพระเพิ่นให้เอามาปล่อย
่ เลขค่ะ ปล่อย
แล้วโตแม่เองฝันบ่
เอ้าเพิ่นฮอกก็บอกไงล่ะ แต่ว่า
อันนอกเหนือจากนี้แม่ฝันบ่งวดนี้
บ่ทันได้ฝันหยังเลยก็แต่ว่าเพิ่นฮอกก็บอกมื้อเช้านี่
จ้า
แล้วก็บอกมื้อเช้านี่บัดนี้ผู้เขาเจ้าออกมาน่ะเขาเจ้าไปซื้อแต่เมื่อวานนี่เขาเจ้าว่าฝันดี ฝันว่าได้ไปกินข้าวที่นี่มันเคยฝันคิวดิ
กินข้าวเฮียนไผบ่ล่ะ
กินข้าวเย้แต่กินข้าวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินข้าวจนอิ่มแต่มันเลขแต่มันดีแต่บางสิแม่
ดีเราบ่ได้กลับซ้ำ <laughs> เลขหางเดียวพี่น้องเอ้ยมันก็ดีตัวบ่ต้องกลับแม่ซื้อแค่บนล่างซื่อๆแม่
นั่นล่ะ
ผู้ใดทุนหน่อยนี่สุดยอดเลยแล้วคันมันซื้อตัวนี้คันมันออกตัวนี้นะ
แม่
ฮ่าฮ่า
ให้ได้ก็มาทำบุญเด้อ
สองตัวนี้ นะคะ
ปู่เอ้ยดึงเขามา
แม่รับแม่คำพันว่าคันได้โชคดีก็มาทำบุญสร้างวัดสร้างศาลานำกันเด้อค่ะฮ่าฮ่าหางเดียวเลขพระนะคะ
แม่น เพิ่งมื้อวันที่15นี่เพิ่นก็
ก็หาชุดลูกนางถอยรถมาใหม่หมด
สิพาทำบุญขอดสิมกับบุญกฐินพร้อม
จ้า
บอกให้นำแหน่ ส่งให้นำพร้อม
แม่เว้าแล้วแม่
ดิ จักบ่รู้จัก
หนูตั้งกล้องแล้วดินี่แม่สิเว้าอีหยังฝากอีหยังแม่เว้าไปเลยหนูตั้งกล้องหนูบ่ได้ปิดเด้อ
ดิ โอ้ จ้าถูเอ้ยให้เขาในเด้อให้ได้มาทำบุญนำกันได้ญาติโยมพี่น้องทั้งหลายก็ได้ ให้ได้มาสร้างทำบุญขอดสิมน้ำเพิ่นนี่วันที่15ไปฮอด19เด้อพี่น้องเอ้ยมาทำบุญนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ได้ว่าเป็นยังไงเนาะ
จ้า
วัดเอียง
บ้านน้อยนางนวลล่ะ บ้านน้อยนางนวลวัดอาจารย์เศรษฐา
อำเภอ
อำเภอห้วยเม็ก
จังหวัด
จังหวัดกาฬสินธุ์
นะคะนั่นนะคะจุดพิกัดแม่แล้วบอกให้แล้วนะคะ ชัดเจนพี่น้องจังมาทำบุญนำกัน เลขตัวนี้บ่ได้กลับเด้อค่ะซื้อบนซื้อล่างถ้าโชคดีเรามาทำบุญกับแม่เพิ่นนะคะถ้ามันออกตัวนี้ไปนำหาไสนี่
เอามาหาแม่หมอเนี่ยก็ได้ เพราะว่ามันก็มาย่ำกันอยู่บ้านน้อยนางนวลนี่แม่แต่ว่าหมู่แม่อยู่แตหน้าดอกได้อบตไปหันล่ะฟาร์มงัวฟาร์มกล้วยก็อยู่หันล่ะ
จ้า
อบต.วัดน้อยนางนวลไหม
เดี๋ยว ผ่านมาอยู่ดีนะ
เออ นั่นล่ะคันผ่านมาคือ ฮอดอบต.แล้ว เออแม่นขอแต่ให้ได้สาธุสาธุให้ได้ขอให้ได้เด้อเขาเด้อ
จำพ่อแม่ว่าอยากเว้าเลขมีหางเดียวฝากลงน้ำแน่โอ้ยมันก็
ให้ได้ทำบุญ
หางเดียวอีหลีเนาะโคโล
อันเดียวเนาะ
ว่าแม่ไปนอนเลี้ยงงัวเลี้ยงอันนี้อยู่หน้าฝันจ้ะเนาะ
บ่ได้ บ่ได้ฝันแต่ว่ากันโดนๆเนี่ยเนาะ
ว่ามันผีให้ผีหน้ามาบอก แต่ว่า
คอยได้มาอยู่
แต่ว่าเลขตัวนี้เป็นเลขพระเด้อค่ะบ่แม่นเลขแม่ลำพันธ์นะคะบ่แม่นเลขแม่คำพันธ์เป็นเลขพระพระฝากมาเลขหางเดียวบ่ต้องกลับนนทิยาว่าเพิ่นเอามาหน่อยคักหน่อยแน่
เลขพระ
นะคะ
นั่นละน้อยก็เท่าแล้วเนาะ เพิ่นจะได้ทำบุญตัวนั้น
ออกหานี่สิบ่ถือเมื่ออำเภอมันติ
น้อยบ่แล้วคอยก็ว่าสิลองอยู่
คันนั้น คันหางเดียวจังซี่ เพิ่น
ปกติเพิ่นก็ให้ไทบ้านจั่งซี้ซุงวดบ่จ้ะ
ให้ทุกงวดบ่แม่
การโดนๆเพิ่นก็จังเพิ่นบ่ใครบอกเลขเนาะ พระอาจารย์สิทธาเพิ่นก็บอกอยู่เดะแต่ว่านี่บ่แม่นของพระอาจารย์สิทธาดอก
เพิ่นบ่ค่อยบอก
เพิ่นบ่ใครบอกเด้
อันนี้บ่แม่นเพิ่นว่าออกพรรษาแล้วเพิ่นเลยอยากบอกว่า
ก็สิแม่นตัว <laughs> เลขปูนิ่นเด้ ปูนิ่นผู้เพิ่นตายเพิ่นเขียนเพิ่นให้ลูกหลานค่ะที่ยัง
เอาเพิ่นตายแล้วเพิ่นมาเข้าฝันบ่แม่
ว้ายผู้เพิ่นเขาเจ้าสิสร้างทำบุญหาเพิ่น เพิ่นเขาให้เลขคนดีนี่
เพิ่นมาเข้าฝันลูกหลานเพิ่นบ่
ก็บ่แต่ว่าเพิ่นสิให้เป็น มีแนวให้คนใดคนเอาอยู่หั่นล่ะ นี่นั่นมีแนวเฮ็ดแนวอันนั้นอยู่หั่นแต่ข่อยบ่ทันได้ถามอีนางตูอีมันฝันนี่ อีมันไปมันถามอีตู มันไปเอามาอีตูมันฝันคิวเด้ มันไปฝันคิวมันเลยว่าเอามาแล้วมันเลยไปซื้อลอตเตอรี่มันเลยว่าฝันดีดีกินเขาฝันดีดีคันมันบอกของสิข่อยสิจับเอาความบอกมันโดดอีตูนั่น
คิดว่ามันต้องเข้านะแม่เพราะว่าฝันซื้อมาแล้วฝันมัน
แม่ เลขบ่เลขก็หาเลขคู่นี่มันบ่ออกตัวแล้วเด้เลขเปิ้นนี่แม่นบ่ล่ะ
สรุปว่า เลขแม่คำพันธ์เอามา ให้นี่เป็นเลขพระเด้อค่ะ55หางเดียวนะคะคนที่เพิ่นซื้อไว้ลอตเตอรี่2ใบเสี่ยงเบิ่งฝันว่าได้กินข้าวกินน้ำเพิ่นว่าเลขน่าจะเข้านะคะ
เออ
พิจารณาเด้อค่ะผู้ใดทุนน้อยนะคะให้โชคให้มาน้ำกันเด้อ
พิจารณา ให้โชคให้มานำกันกันได้เราก็มาทำบุญนำกันในเด้อสร้างทำบุญทำวัดนำกอดศีลนำเพิ่นเมื่อวันที่15และ10ไปฮอด19เด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นน่ะตั้งเว้าตั้งหยัง <laughs> เพิ่นฟ้าวไปหางัว อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ
ครับกับหวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่คำพันธ์นะครับเลขหางเดียวนะครับเป็นเลขของพระนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่คำพันเลขหางเดียว ให้มาเพื่อสร้างวัดห้ามกลับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 นะครับ ก็ไม่เลขหางเดียวนะครับ 55 นะครับ เป็นเลขพระนะครับห้ามกลับนะครับ ก็หวังว่า FC นะท่านผู้ชมทุกท่านคงสิยินฟังแล้วนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็คือที่ได้ยินได้ฟังกันแล้วนะครับ55ตัวเดียวนะครับเลขพระนะครับห้ามกลับนะครับ ครับก็หวังว่าคงสิยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ